ก็ครบสำหรับผลงานเพลง
มาพบบทเพลงต่อไปกันเลยนะครับ บทเพลงของครูมนต์สิทธิ์คำภีร์นะครับ โรงเรียนของหนูครับ
สายลมหนาวพัดโปรย ดูลมเย็นไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันบางโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เงาพวกเรา ไม่ถึงใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคน ครูผู้เสียสละตน อดทนอยู่ห่างไกล ความสบาย ใจโจทย์วอนให้เห็นใจ ความสำนึกต่อเพื่อนไทย ไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน ครูหนู อยู่ไกลไป ไกล จากใจ คุณครูหัน มอง
โรงเรียน
โรงเรี ยนของ
จบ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 บอลจบบอล
จบไปแล้วนะครับบทเพลงโรงเรียนของหนูครับ
เดี๋ยว I love you สู้ตะกาย